สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วครับกับซาไก Channel ครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม กะซาไกก็ได้ห่างหายนะครับ ในการทำคลิปลง YouTube ไปกะประมาณเกือบๆ เดือนนะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัย FC ผู้ที่กำลังติดตามซาไกอยู่นะครับเนาะ ภาพอาจจะมัวๆ จักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่ากล้องผมกะกล้องหน้าจะบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเนาะ EP ก่อนนะครับ ที่ผมเกริ่นๆ ไว้ว่าสิลง ตอนนั้นผมลงว่าใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ คือตอนนั้นผมกะบ่ได้ลงนะครับ ตอนเก็บเกี่ยว ตอนเก็บผลผลิตข้าวโพดนะครับเนาะ ให้ FC ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันนะครับ ก็มันก็ยากหลายๆ อย่าง หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับมื้อนี้ครับว่าซาไกเฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะครับเนาะ อ่ะ ก่อนสิเข้าไปรับชมก็อย่าลืมติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ซาไกนำนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมา ไปรับชมกันครับผมว่า ณ ตอนนี้นะครับ EP ก่อนๆ ที่ซาไกปลูกข้าวโพดนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดแล้วเนาะ อ่ะ ไปรับชมกันครับผม เอาครับพี่น้องครับ หลังจากที่ซาไกเคยอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับคือตรงที่ผมปลูกแรกๆ เลยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็แปนแล้วครับ เอาออกเบิดแล้วครับเนี่ย ตัวนี้เป็นข้าวโพดหวานนะครับ บ่พอกันขาย บ่พอขายนะครับเนาะ ตัวนี้ แล้วก็หม่องที่ผูกงัวนะครับนี่ หม่องที่ผูกงัว แล้วก็กับหม่องงัวน้อยเพิ่นอยู่นี่ ก็เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ก็ออกเบิดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่ง จุดนี้ก็ที่มันเป็นแปนนี่นะครับ ก็คือเป็นข้าวโพดหวานแน่ ข้าวโพดเหนียวแน่นะครับ ก็ออกไปหมดแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวผมสิแพนกล้องไปให้เบิ่งเนาะครับ ณ ตอนนี้ก็คือผมลงใหม่นะครับ ไฮ่นาที่เบิกใหม่นะครับ ที่ผมเอาลงให้เบิ่งนะครับเนาะ ตอนนั้นผมกำลังเพาะอยู่ กำลังเพาะเมล็ดข้าวโพดนะครับ ผมก็เลยเอามาลงอยู่ในไฮ่นาที่เบิกใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดหวานนะครับ นี่ครับ ประมาณ 15 ร่อง 15 ร่องนี่ผมใส่เพาะถาดอยู่ 18 ถาดนะครับ 18 ถึง 19 ถาด จะพอดีกัน การปลูกก็คือเก่าหั่นล่ะครับ การปลูกผมขยับออกอีกนะครับ จากที่คลิปที่ผมเคยลง EP ก่อนหน้านี้ ประมาณศอกหนึ่งนะครับ ผมก็เลยลองขยับออก ขยับออกประมาณเลยศอกไปอยู่นะครับ บางหม่องก็ศอกหนึ่ง บางหม่องก็เลยศอกอยู่ เพื่อสิเฟ้นหานะครับว่าเฮาปลูกความห่างระยะนี้นี่ ฝักมันสิใหญ่บ่หรือจั่งใดนะครับ สิใหญ่กว่าเก่าบ่ เฮาก็เฮ็ดหาไปซั่นล่ะครับพี่น้องครับ แนวใดมันเฮาพอเฮ็ดได้ แนวใดมันสิเฮ็ดให้เฮาประสบผลสำเร็จ เฮาก็เฮ็ดไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็คือผมเว้าแล้วครับ ใน EP ก่อนๆ ช่วงนี้ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนอนครับ น้อยๆ นี่หนอนเพิ่นมักคือหยังตั๊ว ตัวนี้ผมฉีดไปแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ หนอนลงแล้วก็ฉีดไปหว่าง 3-4 มื้อก่อนนะครับ เอายาคุมไข่มาลงนำครับ <coughs> เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งหม่องเขียวๆ ตรงนู้นนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เขียวๆ หม่องนั้น ตัวนี้คือเป็นล็อตสุดท้ายนะครับ แต่ว่าล็อตนี้คือกำลังเอาออกขายในมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เฮากำลังหักข้าวโพดนะครับ เพื่อจะส่งลูกค้าแหน่ แล้วก็เอาออกมาต้มขายเองนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งฝัก ฝักก็จะใหญ่พอสมควรครับ ก็ถือกับว่าได้ผลผลิตดีนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเมล็ดข้าวโพดนะครับผม นี่ เต็มดีนะครับผมเนาะ น้ำบ่ขาดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหวาน ข้าวโพดเหลืองทั้งเบิดนะครับ มื้อนี้ก็คือออกเป็นมื้อแรกนะครับผม ปลูกข้าวโพดก็ได้ขายฝัก แล้วก็ขายไอ้ท่อน ก็ขายลำนะครับ เผื่อบางคนเพิ่นก็ติดต่อมา แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ขายนะครับ เพราะว่าเจ้าของสวนก็เอาไว้ให้งัวเจ้าของนะครับ ก็เลยบ่ได้ขาย EP 5 หรือ EP 6 นี่ล่ะ เพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดอันคลิปลงมานี่ก็เกือบเดือนแล้วนะครับ ว่าสิลงไอ้ว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตวันแรกนะครับ ก็เลยบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกัน แต่มามื้อนี้มีโอกาสนะครับ ได้ลงมาหักข้าวโพด ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชม นี่ครับ เพิ่นกำลังหักข้าวโพดอยู่ หักส่งนะครับ ส่งแหน่ แล้วก็ต้มขายเองนำครับ ก็ทางซาไกขายก็ฝักละ 5 บาทนะครับ 5 บาทนี่คือเป็นฝักดิบนะครับ มารับเองนะครับ ถ้าไปส่งก็ราคามันก็คิดค่าส่งไปอีกนะครับผม ถ้าเฮาไปต้มขายก็ขาย คงสิบอกได้เนาะครับเนาะ ก็คงสิบ่ว่ากันนะครับ แม่ค้าแม่ขาย ไผขายได้ก็ขายนะครับเนาะ ทางซาไกก็ขายสองฝัก 20 บาทนะครับ ถ้าฝักใหญ่ฝักน้อยก็สามฝักสี่ฝักไปพุ้นละ บ่ว่ากันครับ ของซื้อของขาย ไผรับมาถูกมาแพงก็ขายตามนั้นนะครับเนาะ ก็บ่ว่ากัน เฮาก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ ตัวนี้คือล็อตที่จะออกในมื้อนี้นะครับ ก็ออกได้เกือบทุกแถวทุกแปลง บ่ว่าจะบางแถวก็ออกได้บ่กี่ฝักนะครับเนาะ เพราะว่าปลูกข้าวโพดนี่บ่แม่นว่าเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่สิเก็บเกี่ยวได้พร้อมกันนะครับเนาะ ถึงจะตุกปลูกมื้อเดียวกัน วันเดียวกัน มันก็บ่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในทุกต้นในมื้อเดียวกันนะครับ เพราะว่าระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวของข้าวโพดหวานก็สิอยู่ประมาณ 70 วันนะครับ แต่ว่าด้วยการที่การเจริญเติบโตของแต่ละต้นมันสิบ่ส่ำกันนะครับ ขนาดมนุษย์เฮาก็ยังมีผู้เตี้ยผู้สูงครับ ผู้ดำผู้จ่อย ผู้อ้วนผู้ผอม พืชก็คือกันครับ นี่ ท่วมหัวครับ งามบ่งามก็เบิ่งเอาครับผม ท่วมหัว ผู้ใดอยากปลูกนะครับ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งในคลิปของซาไกนะครับ ที่ได้เฮ็ดคลิปที่ผ่านมา แนะนำวิธีปลูก แนะนำวิธีการเพาะเมล็ดนะครับ ในการเฮ็ดร่องเฮ็ดหยังนี่ก็ซาไกก็ได้แนะนำไว้อยู่ในคลิป EP แรกๆ เลยนะครับเนาะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ ไปย้อนเบิ่งคลิปก่อนๆ ได้นะครับเนาะ เนี่ย เบิ่งครับ เขียวงาม ตอนนี้เฮาก็หักอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งผลผลิตนะครับ เพิ่นสิแกะเฮาเบิ่งฝักที่มันบ่งามนะครับเนาะ นี่ครับ ฝักที่บ่งาม ฝักที่เป็นงอๆ แต่ว่าก็ในงามเด้อครับ แต่ว่ามาเบิ่งข้างนี้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ เพราะว่าหนอนได้ลงนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าน้ำนี่บ่ขาดครับผม รับประกันครับ น้ำบ่ขาดพุ้นนะ มีฮอดแมงไม้นะครับ สวยครับ งามครับผม เอา เดี๋ยวซาไกพาไปเบิ่งอีกล็อตสุดท้ายครับ ล็อตนี้คือปลูกหลังจาก ล็อตนี้ประมาณจักมื้อก่อนฮะ ประมาณ 2 อาทิตย์บ่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งตรงนู้นนะครับเนาะ หลังแผงโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับผม เอาครับ ก่อนสิไปเบิ่งล็อตสุดท้ายนะครับ ข้าวโพดล็อตสุดท้าย เดี๋ยวเฮาสิให้มาชมสวนครัวของซาไกนะครับเนาะ นี่ก็คือผักสวนครัวครับ ก็คือมีทุกอย่างนะครับที่กินได้ มีหมากหุ่ง หมากเขือ หมากเขือส้มนะครับเนาะ ก็มีตะไคร้ มีพริก มีผักชีหอมครับ เนี่ย ปลูกไว้เวลาเฮาลงมาท่ง ลงมาเฮ็ดเวียกอยู่ท่งจั่งซี้ก็มีหมากหุ่งนำครับนี่ มะละกอนะครับ ดกคือเก่า ฝั่งนั้นก็ดกคือกันครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ดกครับผม มีเบิดทุกอย่างนะครับ หมากนาวเฮาก็เอามาปลูกไว้ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง แพนกล้องไปให้เบิ่งนะครับเนาะ มีหมากเขียบนะครับ อันนี้ก็หมากพริก ทางพู้นก็เป็นไอ้ อิหยัง อันหมากถั่วนะครับ มีถั่ว มีกะหล่ำ มีหมากแตงนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันครับ ข้าวโพดล็อตนี้นะครับ ปลูกห่างจากตรงนู้นนะครับเนาะ ปลูกห่างจากตรงพุ้นน่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะสิได้ออกแล้วครับ เฮาขายตรงนั้นแล้วก็มันก็สิต่อกันเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ฝักก็พอสมควรอยู่ครับ ตอนนี้บ่ทันได้เต็มที่นะครับนี่เนาะ นี่คือ <coughs> เหน็บฝักมานี่ก็ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับเนาะ คือผมบอกไว้นะครับ EP ก่อนว่าพืช หรือจะเป็นต้นข้าวโพด หรือจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามนะครับ มันสิบ่โตบ่สม่ำเสมอกันนะครับ ก็นี่ปลูกพร้อมกันนะครับ ลงมื้อเดียวกัน ตัวนี้นะครับ ให้สังเกตว่า เห็นบ่ นี่ยังเขียวๆอยู่ แต่เฮามาเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับ นี่ เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวนะครับ แต่ว่าบ่แม่นว่าเป็นนำดินเด้ครับ น้ำจะใส่พร้อมกันมื้อเดียวกัน แต่การโต การเจริญเติบโตแต่ละหม่องแต่ละบ่อนมันก็บ่คือกัน หม่องใดมัน ขอโทษขออภัยนะครับ หม่องใดมันมีสารอาหารดี หรือว่าน้ำบ่ขังนะครับ คือพวกที่ต่ำๆจั่งซี้นะครับ นี่ต่ำๆจั่งซี้แบบนี้ก็คือน้ำมันขัง มันก็เลยเฮ็ดให้ นี่ครับ บ่เว้าซื่อๆเด้อครับ พู้นน่ะ น้ำมันยังขังอยู่เบิ่งครับพี่น้อง ถ้าน้ำขังนี่ ต้นข้าวโพดเฮาสิเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ มื้อนี้ก็คงสิหลายนาทีแล้วนะครับเนาะ ก็เลย เดี๋ยวมันสิเกินระยะเวลานะครับ อ่ะ ขอบบุญขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปนะครับเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซาไก ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็เดี๋ยวผมสิทิ้งท้ายไว้นะครับเนาะ ตุ้มปลาขาว ตุ้มลาน ตุ้มปลาขาวนะครับ ซาไกก็ยังขายอยู่ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับเนาะ ตุ้มปลาขาว ตุ้มนี่นะครับ ผมขายอยู่ 450 นะครับ 450 บาทพร้อมส่ง ใผสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ 0624324904 แล้วก็ 0990560865 หรือแอดไลน์มานะครับเนาะ ID ไลน์นะครับ 0621219674 นะครับ ซาไกรับสายตลอดนะครับผม ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับเนาะ สายหาอยู่หากินนะครับ ตามห้วยหนองคลองบึง หรือว่าริมโขง อยากได้ลาน หรือว่าตุ้มปลาขาวไปใส่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามา อ่ะ มื้อนี้ก็คงสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ พบพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตกันนะครับ ตอนคลิปหน้านี่คือสิบ่ให้ขาดวรรคขาดตอนแล้วครับ เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตกันนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ว่าสวนนี่เฮาสิได้ขายบ่ มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชม บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ ฝากไว้นำนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซาไกครับผม อ่ะ มื้อนี้ซาไกคงขอตัวลาไปก่อนครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม